ยิวโพสต์เดือดหลังโดนแซะเกาะเมียกินฟาดด้วยหลักฐานเด็ดเห็นแล้วรู้เรื่อง เจอกระแสดราม่าเข้าแล้วสำหรับครอบครัวของนักร้องดังเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือเจนนี่รัชนก ซึ่งหนุ่มยิวฉัตรมงคลสามีของเธอได้ออกมาฟาดเดือด หลังมีชาวเน็ตมาแซะเขาว่า ไม่ทำงานให้ภรรยาทำงานอยู่ฝ่ายเดียว ล่าสุดหนุ่มยิวฉัตรมงคล ได้โพสต์ภาพขายชาและขายสบู่ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว มีสินค้าจัดส่งเต็มคันรถ พร้อมกับระบุแคปชั่นฟาดไปหนึ่งกลุ่มเบาๆ ถึงคนที่ชอบดราม่าเกาะเมียกินว่าขายชาขายสบู่ได้วันละล้านไม่พอใช้ครับ เขาว่าผมต้องเกาะเมียกินไปวันๆ เห็นแต่เจนนี่ทำงานอยู่คนเดียว ยิวไม่ทำงานเลยครับ อุดหนุนชาผมได้นะครับ จะได้ฉลาดขึ้น อ่านแล้วทำเอาสะดุ้งกันเป็นแถบ แต่หลังจากที่หนุ่มยิวได้โพสต์ภาพพร้อมระบุแคปชั่นแบบนั้นไป ก็มีแฟนๆเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะภรรยาสาวสุดที่รักอย่างเจนนี่ ได้เข้ามาเม้นให้กำลังใจสามีแบบน่ารักน่ารัก โดยได้ระบุว่าเก่งมากๆค่ะที่รัก และยิวก็ได้ตอบกลับไปว่าไม่เกิน 3 ปีพันล้านแน่นอน เรียกได้ว่าทั้งเก่งและขยันกันทั้งครอบครัวเลยจริงๆ